วันนี้เลิกเรียนแล้วเด็กๆกลุ่มหนึ่งและคุณครูนัดกันที่บ้านของแปรเพื่อมาช่วยยายดำนา แปลงนาผืนย่อมเมื่อช่วยกันหลายแรงไม่นานก็เสร็จลงพร้อมหยาดเหงื่อและรอยยิ้ม ในวัย 65 ยายยังคงแบกภาระหาเลี้ยงแปรและน้องที่กำพร้าไหนจะเรื่องปากท้องเรื่องเรียนเป็นความทุกข์กังวลทับถมบนบ่ายายในวันที่เรี่ยวแรงถดถอยลงทุกวัน กว่า1 ปีแล้วที่เพื่อนๆแวะเวียนกันมาเยี่ยมชวนพูดคุยแบ่งปันทุกสุขช่วยแบ่งเบาภาระยายเท่าที่กำลังของเด็กๆจะทำได้
ก็ทำให้ยายมีความสุขขึ้น
ยายก็ดีใจนะ
ได้ความสุขกลับมาแล้วก็มีกำลังใจที่จะต่อสู้ต่อไปค่ะ
นี่คือจุดเริ่มต้นของโครงงานคุณธรรมโรงเรียนพระซองสามัคคีวิทยาเมื่อเด็กๆและคุณครูได้สัมผัสแล้วว่าพลังจิตอาสานั้นสามารถช่วยคนทุกข์ยากได้จริงๆจึงเกิดการพัฒนาขยายผลต่อเนื่องเกิดกลุ่มอาสาสมัครรักผู้สูงวัยหลายร้อยคนในโรงเรียนมีการอบรมให้ความรู้เรื่องการดูแลผู้สูงอายุอีกทั้งโรงเรียนหนุนเสริมให้คาบสุดท้ายของทุกวันศุกร์เป็นชั่วโมงจริยธรรมเพื่อเด็กๆจะได้ลงไปดูแลผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชนของตัวเอง วันนี้ยายทาดูสดชื่นเป็นพิเศษเมื่อกลุ่มเด็กจิตอาสาแวะมาเยี่ยมให้กำลังใจบ้างก็ช่วยตักน้ำถูบ้านให้
ก็ดีมกดีใจอยู่
ให้กำลังใจท่านไปช่วยเติมเต็มในสิ่งที่ขาดหายในเรื่องของสภาพจิตใจ
เหมือนกับเขาให้ความอบอุ่นเรา เราก็มีความสุขเขาก็มีความสุข
เด็กจิตใจอ่อนโยนลงมากแล้วก็เด็กจะมีจิตสำนึกในเรื่องนี้มาก
อะไรที่เราพอช่วยเหลือเขาได้เราก็อยากจะทำ
ให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อลูกหลานเด้อ มันยืนมันยืนมาเจ็บมาไข้
คือการให้และรับสิ่งดีๆระหว่างกันผู้สูงวัยจำนวนมากจึงได้พลังชีวิตกลับคืนมา คือกลุ่มเยาวชนที่เข้ามาเยียวยาความทุกข์อ้างว้างเติมเต็มความสุขเบิกบานด้วยการทุ่มเทแรงกายแรงใจ และเวลาเชื่อมร้อยผู้คนในชุมชนให้สัมผัสความสุขอุ่นๆจากใจเอื้ออาทรกันและกันอีกครั้งโดยผ่านโครงงานคุณธรรม
ก็ภูมิใจอย่างน้อยๆเราก็ทำได้
ภูมิใจมากภูมิใจในความที่เขาเป็นคนเต็มคน
การที่เราสร้าง เยาวชนให้เป็นคนดีและเป็นคนที่มีคุณธรรมจริยธรรมมันก็จะส่งผลในระยะยาวไปถึงพลเมืองของชาติในอนาคตแน่นอน